เออ อืมตื่นได้แล้วโอ้อะไรอะไร โอ้ แต่ทำไมตัวนี้ใหม่ อ๋อคือแบบว่าตอนนั้นนะลุง ข่าวเขาเอา แบบอุปกรณ์ใหม่ให้ใส่ให้ในตัวหลานอืม ไปนอนต่อนะ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น อืม เออ อืม ให้ตื่นตื่น อะไรตอนนั้นลุง ตอนนี้บอกว่านำกลับมาบุกบ้านอีกแล้วอะไรใครก็ไม่ ลิ้นไงโอ้มันโอ้ผมเบื่อหน้าพวกมันนะ สู้ให้นายเถอะโอเคโอเค ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ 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 คงไม่จำเป็นแล้วก็ จึ๊บโอเค ปึ๊บ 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 จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บโอ้ย ลูกธนูไอ้จุ๊บ เป็นประกอบแล้ว อ่าอย่างนี้อ่า มาจุ๊บโอเค ปุ๊บปุ๊บ จุ๊บโอเค โอเค พร้อมตีขึ้นไป ตีสูงที่ ท้องน่าจะอุ้ย ท้องน่าจะดีน่าจะเอาไปขายได้ โอ้ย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  จุ๊บ ทำความสะอาดด้วยด้วย โอเคโอเคเฮ้ยอะไรวะอะไรวะใครกลัวหรอวะ ใครกลัวอุ้ยอุ้ยอะไรวะ ไปอ่ะ โอ้ยจะ โอ้ยโอ้ยตายตายตายอ่ะเอ้ยเอ้ยตายตายตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ได้แล้วโอ้ย โอ้ยลืมของ เลยลืมของ โอ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย โอ้ย โอ้ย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 แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนห้องยังไงลุงในกลาง เออโอเคจุ๊บปุ๊บ วันนี้อันนี้ไป ผมจะค่อยได้ โอเค จุบ กินให้พร้อมมัน โอเค เปิดไปแล้วอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย จุบเออ จ้า ไม่โดนเออ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย จุบปุ๊บ โอ้ย มันมาได้ทุกวันเลยจริงๆพวกพิษเลยน่ะ เฮ้ยอะไรใครบ่น โอ้ยโอ้ยตายด้วย ก็ กูไงบ่น ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ จ้าไอ้จ้า ไอ้จ้าไอ้ แค่นี้โอ้ย ดาบทอง เจอดาบทองครั้ง สองครั้งเราทำได้ไปว่าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจุ๊บนะไอ้จ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า จ้า อืม อ่า จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย โอ้ย จ้า จ้า โอ้ย อืม เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วเฮ้ย เก็บ เก็บ โอ้ยโอ้ย จุ๊บ จุ๊บ โอ้ยไป แก ดูดู จุ๊บปุ๊บ จุ๊บ จุ๊บโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ปุ๊บ เดี๋ยวขึ้นปืนดีกว่า อะไรนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรนะ โอ๊ย เป็นไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย จะมาเจ็บ โอ๊ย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  อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ วะอะไรเนี่ยโอ๊ย ตัวอะไรวะเนี่ยโอ๊ย ตัวอะไรเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตีไม่โดนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีไม่โดนโอ๊ยตีโอ๊ยอยู่ไหน โอ๊ยจุ๊บโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไอ้พวกลืมเนี่ยนะเห็นไหม เฮ้ยอย่าทำได้แม่ด้วย ทำมันได้ สองนะ เปิดประตูใครเปิดประตู เฮ้ยอะไร อะไร ที่ตัวเห็ดนั่นไปไหนวะ จึ๊บ เฮ้ยตีไม่โดนนะ ไม่ตีไม่โดนเอ้ยเอ้ยตีดีวะตีโดนโอ้ โห ตัวอะไรกันเนี่ย สุกมันหัวแล้ว เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร โอ๊ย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  เออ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 